โอ้ยชาวบ้านก็ดีใจเนาะค่ะเนาะที่ได้ข้าวไว้กินนะคะดีใจลองคนก็อิจฉาเองเนาะค่ะว่าได้ข้าวมันเป็นเกี๊ยมันไม่ได้ดอกเองก็ได้แล้วทีเนี่ยเขาก็อยากเข้ามาทำก็เองนะคะทางชาวบ้านทางอะไรเขาเขาเขาไม่คิดว่าจะทำได้เนาะค่ะแต่ทางที่จริงอะเลาะโรงงานน่ะเขาทำได้ค่ะทำข้าวทำอะไรก็ได้ผลผลิตดีนะคะ มันเป็นเกลืออยู่แล้วค่ะ มันเป็นพื้นที่เป็นเกลือปลูกอะไรก็ไม่ได้ ตั้งแต่จำความได้มันก็เป็นแบบนั้นมาแต่นั้นแล้วบางคนก็ก็ขูดเกลือไปต้มขาย แล้วพื้นที่หนองไซน่ะมันก็เป็นแบบนี้แต่นานแล้ว เจ้าของที่เขาก็ไม่ปลูกอะไรแล้วค่ะ ปล่อยทิ้งไว้อย่างนี้แหละค่ะ ก่อนที่โรงงานจะมาตั้งอะค่ะ
อ่า ที่ฉันมาบ่ มัน มันเป็นดินทรายปนดินดานปนแบบคล้ายคล้ายคือดินเกลือนี่เนาะ หม้องมีต้นไม้ก็มี หม้องบ่มีก็เป็นดอนเป็นทรายจั่งซี้แหม
น้ำมันก็ก่อย มันก็ก่อยค่ะ แล้วมันเป็นมาก่อนเหมียงจะมาอยู่ค่ะ เพราะว่าน้ำมันก่อยอยู่แล้ว งัวก็กินน้ำได้อยู่ค่ะ ทุกมื้อนี้งัวก็ก็มากินในที่นาของเหมียงเนี่ย ฉันก็เอางัวมากินอยู่แถวๆเนี่ยน้ำในเหมียงเนี่ยค่ะ
เหมืองเพิ่นก็นี่ เพิ่น เพิ่นก็เลยว่า เออ มันพอเฮ็ดได้ บางคนก็ว่ามันเฮ็ดบ่ได้เนาะ เพิ่นก็ปล่อยถิ้มปล่อยหยัง แล้วเพิ่นก็เลยลองเฮ็ดเบิ่งนั่นแหม เหมืองน่ะ แล้วเพิ่นก็ตั้งกลุ่มแบบเฮ็ดนา ซุมใดบ่มีนา มีข้าวมีหยังจั่งซี้ ผู้ใดยากจน พอกินแหน่บ่พอกินแหน่จั่งซี้ เพิ่นก็เลยให้คัดมาจั่งซี้แหม แต่ละคุ้ม
เพิ่นให้ทั้งอบตทั้งผู้นำว่าผู้ใดบ่มีนาเฮ็ดบ่มีไร่เฮ็ดก็เลยได้โอกาสนี้ก็เลยได้เข้ามาเฮ็ดค่ะสามสิบไร่แล้วมันสิบห้าครอบครัวค่ะ
ก็ตอนก่อนที่เข้าเข้ามาทำปรับปรุงดินแถวนี้นะครับ ดินแถวนี้จะเป็น เป็นพื้นที่ดินเค็ม ความเค็มจะสูงมาก ก่อนก่อนที่เราจะเข้าไปทำนาเนี่ยหนึ่งเราต้องไปตรวจสภาพดิน เอาดินมาตรวจหาค่า พี เอช แล้วก็หาค่าความเค็มดูความสมบูรณ์ของดินก่อนก่อนที่จะเข้าไปปรับปรุง
อืม ขั้นตอนแรกไถแล้วเพิ่นก็เอาขี้เค้กเอาปุ๋ยอินทรีย์มาใส่ ใส่ดินใส่นาน่ะ
ทางเหมียงก็ไถให้กบให้ พวกแม่ก็ลงแรงเป็นคนใช้แรงงาน ตัดหญ้าถอนกล้าปักดำนี่นะ
ถ้าจะมาทำอะไรก็ไลน์ในกลุ่มอะค่ะ ตั้งกลุ่มเป็นนาแปลงใหญ่ไทยคาริอะค่ะ
คนสิบห้าคนนี่ต้องมารวมตัวกัน คนนั่นหว่านก็หว่าน คนนั่นแบกข้าวพันธุ์ ไปให้กันก็ไปค่ะ
เวลามาตัดหญ้าคันนาก็เราก็นัดกันมา มาหว่านปุ๋ยก็บอกกันมาช่วยกันครับผม
โอ้ยช่วยได้มากเลยค่ะ ข้าวปีนี้ก็แพงเนาะค่ะ ที่บริษัทไทยคาลิให้มาทำก็ได้ข้าวไว้กินค่ะ ถ้าไม่ได้ทำนาไม่ได้ข้าวนี่ต้องไปซื้ออย่างแพงเลยค่ะ ยิ่งไม่มีเงินไม่มีอะไรไปซื้อข้าวก็ยิ่งยิ่งลำบากอีกอะค่ะ
สำหรับฉันนะโอเคสำหรับไร่นาแบบนี้เนาะแบบดินดานดินหยังจั่งซี้ถือว่าดีเลยล่ะ เอ้า แก้ปัญหาได้หลายเติบ เพราะว่าแฟนฉันก็รับจ้างทั่วไปเฮ็ดงานผู้เดียวเนาะ ฉันก็อยู่บ้านเลี้ยงลูกเฮ็ดสวน มันก็ช่วยได้หลายเติบเลยแหละ หลายแบบประมาณเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยเถาะไป เจ็ดสิบแปดสิบเลยล่ะสำหรับฉันนะ เพราะว่าบ่มีข้าวบ่มีนาเนาะ
ที่ว่าเป็นเกียร์น่ะ มันตอนนี้น่ะก็ทำรอบรอบเมืองน่ะทำนาเข้าได้นะคะวันที่พวกฉันทำเนี่ย จะได้สิบตันนะคะสิบตันจริง ๆ ค่ะ
บางส่วนเนาะเขาไม่เห็นด้วยว่าทำไม่ได้ วันนี้ผมก็ได้มาพิสูจน์แล้วครับว่าทำนาได้จริงๆครับ แล้วผมก็ได้ค่าต้องสิบตันครับผม
อยากให้เขามาเบิ่งแล้วก็เบิ่งแล้วก็ดูแลว่ามันเฮ็ดได้อีหลี อยากยินดีต้อนรับจ้าได้ได้ช่วยกันพัฒนาหมู่บ้านเราพร้อมนั่นนะ อยากให้มายินดีหลายหลายจ้า บ้านเราก็สิได้พัฒนาขึ้นดีขึ้นจั่งซี้แหม
อยากฝากเพิ่มเติมให้ทำไปทุกปี จนแม่บ่มีแรงทำ สามไร่บ่พอดอก <laughs> ต้องขอเพิ่มอีก
มีความรู้สึกตื้นตันใจแล้วที่นายให้โอกาสพวกเฮาสิบห้าคนนี่ร่วมกิจการนาแปลงใหญ่นี่ค่ะ